ความรู้ทฤษฎีการขับรถ สอบข้อเขียนตอนที่ 17 บริเวณใดห้ามกลับรถ บนสะพานหรือในระยะ 100 เมตรจากทางราบของเชิงสะพาน บริเวณทางร่วมทางแยกเว้นแต่จะมีเครื่องหมายการจราจรอนุญาตให้กลับรถได้ บริเวณที่มีเครื่องหมายห้ามกลับรถ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายเส้นทแยงมุมห้ามหยุดรถ ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทแยงสำหรับทางแยก ยกเว้นรถที่หยุดรถเพื่อเลี้ยวขวาตรงทางแยก เป็นเส้นทึบสีเหลืองขนาดกว้าง 15 เซน ลากทแยงตัดทำมุม 45 องศา ห่างกัน 200 เซน ภายในกรอบเส้นทึบสีเหลืองขนาดกว้าง 20 เซน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายเส้นห้ามหยุดหรือจอดรถ ห้ามมิให้หยุดรถหรือจอดรถทุกชนิดตรงแนวนั้นเป็นอันขาด เป็นเส้นสีขาวสลับแดง มีขนาดยาว 50 เซน แสดงที่ขอบทางของวงเวียนและที่อื่น ๆ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายเส้นห้ามจอดเว้นแต่หยุดรับส่งชั่วขณะ ห้ามมิให้จอดรถทุกชนิดระหว่างแนวนี้ เว้นแต่การหยุดรับส่งคนหรือสิ่งของชั่วขณะ ซึ่งต้องกระทำโดยมิชักช้า เป็นเส้นสีขาวสลับเหลืองขนาดกว้าง 50 เซน แสดงที่ขอบทางของวงเวียนและที่อื่น ๆ บริเวณใดห้ามจอด 1 บนทางเท้า 2 บนสะพานหรือในอุโมงค์ 3 ในทางร่วมแยก หรือในระยะ 10 เมตรจากทางร่วมแยก 4 ในทางข้าม หรือในระยะ 3 เมตรจากข้าม 5 บริเวณที่มีเครื่องหมายห้ามจอดรถ